มาที่หนุ่มพอสลันกันบ้างดีกว่า หนุ่มพอสนะคะ ตอนนี้ก็กระแสค่อนข้างเงียบค่ะ ก็เลยถามกันนิดนึงว่ารู้สึกกังวลหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้มีเด็กใหม่เข้าวงการมาอยู่เรื่อย ๆ เลยนะคะ เรามีการเช็ค feedback ตัวเองบ้างไหม รวมถึงอีกหนึ่งประเด็นค่ะ เห็นว่าในเพจของทางช่องเนี่ย ก็ได้ขึ้นรูปเรากับพี่ๆในช่องด้วยได้เห็นหรือยังรู้สึกยังไงบ้าง ตอนนี้สัญญากับทางช่องเหลืออีกเยอะไหมนะคะ รวมถึงอัปเดตเรื่องหัวใจกันหน่อยดีกว่า ตอนนี้ยังโสดอยู่หรือเปล่า หรือว่ามีสาวคุยๆไหม แต่ก็มีหลายประเด็นค่ะโยงไปถึงสาวคนเก่าเนาะยังได้คุยกันอยู่ไหมคะ
อย่างล่าสุดเห็นพี่พอสบอก
เออ
status ว่าโสดอะไรอย่างงี้คนเก่าๆ
เออโสดมีเวลาให้อะไร
คนเก่าๆอย่างนี้ไม่คุยแล้วเหรอ
ไม่ได้คุยครับช่วงนี้เราทำงานเยอะด้วย
ไม่เหงาอะครับไม่เหงาอะครับ
มีเพื่อนครับเพื่อนเยอะช่วงนี้ก็อยู่กับเพื่อนๆพี่ๆ
คุณตอบย้ำความเจ้าชู้ของเราไหมคะ
โอ้ไม่มีคาสโนว่าอะไรที่อยู่แต่กับผู้ชายนะเนี่ย
ค่ะล่าสุดเหมือนเห็นเพจช่องก็เอารูปเราไปขึ้นในเพจด้วยแบบคู่พี่อ้ำพี่เวียพี่ใหม่เลย
ยังไม่ถึงเทียบขนาดนั้นนะครับผมว่าเราอยู่ช่องเดียวกันอะไรอย่างนี้มากกว่าคิดอย่างนั้นมากกว่า
สัญญาตอนนี้เหลือเยอะไหมคะพอส
ก็ใช้ได้ครับ
ปีนี้กระแสเราค่อนข้างเงียบพอสม
เหรอฮะ
อ่า
เดี๋ยวละครจะออนแล้วแป๊บนึง ช่วงนี้ละครยังไม่ค่อยมีครับ
กังวลไหมเพราะว่าช่วงนี้มีเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมาเยอะเหมือนกัน
ก็เฉยๆครับถือว่ามาเป็นครอบครัวเหมือนกันแล้วกันนะฮะไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่
มันเช็ค feedback ตัวเองบ้างปะคะมอส
ไม่ค่อยได้เช็คเลยครับผมก็ทำงานตามปกติผมว่าทำในจุดที่เราทำให้เต็มที่นะครับ
สถานะตอนนี้เป็นหนุ่มโสดนะคะ เราก็ส่วนเรื่องประเด็นที่เทียบกับรุ่นพี่เนี่ย ก็ไม่ได้คิดมากอะไรนะคะ ก็ถ่อมตัวนิดนึงอย่าไปเทียบกับเขาเลย